สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Entertainment Now มาแล้ว
เอาเลยครับ Don't Miss This Week สัปดาห์นี้ครับ อยู่กับผมท็อปครับ
แล้วก็ทิชาด้วยนะคะ กับการอัปเดตความบันเทิงเข้าใหม่ที่ไม่ควรพลาด
จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ครึ่งทางแล้วนะคะ กับซีรีส์เรื่องเปลือกรักปมลวงแฮงเอาท์ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงตาของนภาและน้องเล็กสุดของกลุ่มนะคะ ที่ชีวิตเหนื่อยเหมือนกันนะท็อป
ใช่
ปัญหาหลายเรื่องมากเลยไม่ว่าจะเป็นอยากมีลูกก็มีไม่ได้นะคะ
ครับ
มีปัญหากับแม่สามีอีก แล้วก็ล่าสุดสามีไปมีชู้ด้วย
คือเรื่องนี้จะโทษสามีอย่างเดียวเลยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนภาเองก็ไม่ได้ดี 100% ยังไหนจะโกหกสามีว่าตัวเองท้องอีก อันนี้คือต่างฝ่ายต่างโกหก ต่างฝ่ายต่างสร้างเรื่อง คราวนี้เรื่องราวมันก็เลยไปกันใหญ่กันโตอย่างเงี้ยฮะ
แต่จะว่าไปไอ้เรื่องพวกนี้มันก็เกิดขึ้นจริงนะ
ครับ
ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะ แล้วก็มีซีรีส์แล้วก็หนังหลายเรื่องเลยค่ะ เอาปัญหาเนี้ยมาตีแผ่ให้เราได้ดูกัน
ก็จริง
อย่างปัญหาคลาสสิกของหลาย ๆ บ้านเลยก็คือสามีเนี่ยคบชู้เนาะปัญหานี้ไม่ใช่แค่คนไทยนะ แต่ว่าต่างชาติเองก็มีจ้ะ อย่างในซีรีส์ตุรกีเธอ My Dangerous Wife ค่ะ กับดักรักซ่อนร้าย ที่ตีแผ่ประเด็นนี้ได้ซับซ้อนแล้วก็แซ่บมาก ๆ เลย
แต่อย่างที่บอกไปนะครับ จะมาโทษฝ่ายชายอย่างเดียวก็ไม่ได้ การนอกใจเนี่ยบางทีเกิดจากฝ่ายหญิงก็มีเช่นกัน อย่างในซีรีส์ Eve โฉมงามซ่อนพิษ แล้วก็เรื่อง Red Balloon นะครับ ห้วงรักแรงปรารถนาที่นางเอกทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยเข้าไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายทิชา แล้วแบบประเด็นคือเป็นผู้ชายที่มีคนรักอยู่แล้วด้วย อันนี้ทำไปเพื่อการแก้แค้น ถือว่าเป็นวิธีการที่เอาคืนได้เจ็บแสบและโหดร้ายมากๆนะ
นอกจากนั้นนะคะยังมีปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ที่ทำหลายคู่เนี่ยปวดหัวมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ได้ดูกันไปแล้วของหมอรินเนาะรวมไปถึงเรื่องวุ่นๆของนภาด้วย นอกจากนี้นะคะก็ยังมียุนแจฮีนางเอกจากซีรีส์เรื่อง Artificial City ที่เธอเนี่ยแต่งงานเข้าไปในตระกูลคนรวย แล้วก็ต้องปะทะกับแม่สามีที่คอยดูถูกตลอดเลย
พอพูดถึงเรื่องหมอรินเนี่ยก็ทำให้นึกถึงสามีเธอที่เป็น LGBTQ+ ขึ้นมา และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ละเอียดอ่อนที่เริ่มมีหนังหยิบมานำเสนอมากขึ้นนะครับ อย่างหนังรางวัลออสการ์เรื่อง Moonlight รวมไปถึงหนังโรแมนติกดราม่าที่มาก่อนกาล ผลงานการกำกับเรื่องแรกของพี่ออฟอย่าง Me Myself ขอให้รักจงเจริญด้วยทิชา
แต่ท็อปปัญหาหนักสุด ฉันว่าคือการใช้ความรุนแรง เป็นปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยมืดแปดด้านมาก เพราะว่าหาทางออกไม่เจอนะ ต้นเหตุส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากคนใกล้ตัวที่เราไว้ใจเนี่ยแหละ อย่างเคสของกันตากว่าจะผ่านไปได้ก็คือเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยนะ หรือว่าอย่างในซีรีส์เรื่อง Mouse ค่ะ เกมล่าฆาตกรคลั่ง แล้วก็ซีรีส์เรื่อง Doctor Romantic ปี 2 รวมถึงหนังเรื่อง Mean Dreams ด้วย ก็ถ่ายทอดแล้วก็ตีแผ่ประเด็นนี้ด้วยเหมือนกัน
จะว่าไปนะครับไอ้ประเด็นที่เราหยิบยกพูดกันมาเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น จริงๆมันยังมีปัญหาหยุมหยิมอีกมากมายสำหรับความสัมพันธ์นะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายชายหญิงชายชายหญิงหญิง
โอ้โห
ไม่จำเป็นต้องเป็น LGBTQ อะไรก็ตามอะครับใครที่อยู่กับความรักมันย่อมมีปัญหานี้เกิดขึ้นมาอยู่แล้วแหละ
ครับ ถูกต้องเลยนะคะแต่สิ่งสำคัญคือเวลามีปัญหาขึ้นแล้วเนี่ยเราจะแก้ไขมันยังไง
ใช่
นิชาเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอค่ะเพราะฉะนั้นต้องมาลุ้นด้วยกันนะคะว่านภาเนี่ยจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ยังไง
ถูกต้องครับผมไปติดตามเรื่องราวบทสรุปชีวิตรักของนภาได้นะครับในเปลือกรักปมลวง Hangout ตอน 9 และตอน 10 นะครับศุกร์นี้ 10 โมงตรงทาง Monomax ครับใครที่ดูไม่ทันสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ติดตามตอนใหม่ได้ทุกสัปดาห์เลยครับพิเศษตอนนี้ซื้อแพ็กเกจใช้งาน Monomax 12 เดือนแถมฟรี MaxPlay TV Stick 1 เซตเปลี่ยนทีวีธรรมดาให้เป็น Android TV สั่งซื้อโทร 1495
และสำหรับลูกค้า 3BB Giga TV นะคะสามารถรับชม HBO Go แล้วก็ Monomax ได้เลยเพราะว่ารวมอยู่ในแพ็กเกจแล้วค่ะ
ก่อนจะไปติดตามซีรีส์ตอนใหม่วันศุกร์นี้เราไปปิดท้ายด้วยหนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์กันครับ
ตามหาคนร้ายตัวจริงในหนังฆาตกรรมเจ้าของรางวัลปาล์มทองคำปีนี้ Anatomy of a Fall เขาบอกว่าเธอฆ่า
I can't stand anymore! Stop fighting!
All Fun and Games ปลุกเกมนรกลุ้นระทึกส่งท้ายปีกับเกมสนุกที่แปรเปลี่ยนเป็นเกมเอาชีวิตรอด
What if we win? I want to play!
ผลงานต่อยอดจากซีรีส์ดังสู่หนังใหญ่เพราะรักมันซับซ้อน It's complicated
ที่เราซื้อมันมาแล้ว เราจะทำยังไงกับมันก็ได้
หนังตลกร้ายที่จะได้เห็นนิโคลัสเคจในบทบาทใหม่สุดเพี้ยน Dream Scenario คืนนี้จงฝันถึงผม
Guess I'll see you in my dreams.
<laughs> Yeah. Of course not.
รวมพลสาวน้อยเวทมนต์ครั้งใหญ่กับมหัศจรรย์สาวน้อยพริตตี้เคียว All Star F
ไม่ว่าเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเกิดอะไร มหัศจรรย์สาวน้อยพริตตี้เคียว All Star F
ย้อนความจำฮีโร่เจ้าสมุทรก่อนไปดูภาคใหม่อาทิตย์หน้ากับ Aquaman
And I'm bringing the wrath of the seven seas with me.
ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก M-Pass นะครับ บัตรดูหนังรายเดือนสุดคุ้มจาก Major Cineplex ครับ
จ่ายเริ่มต้นเพียงเดือนละ 200 บาทนะคะ จะดูกี่เรื่องก็ได้ทุกรอบทุกสาขาเลยค่ะ สมัครได้แล้วที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex หรือทาง www.majorcineplex.com ค่ะ
และสามารถดูรายการย้อนหลังได้นะครับ อัปเดตข่าวสารความบันเทิงได้ทุกช่องทางของ MONO29 เช่นกันครับ
พบกับเราสองคนได้ใหม่
ใน Don't Miss This Week สัปดาห์หน้า
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
ไซโยนาระ